เพื่อรณรงค์สร้างกระแสทางเลือกการออกกำลังกาย ในการเดินวิ่งปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพที่ดี และเดินวิ่ง ปั่นสนั่นบึงเพื่อสุขภาพครั้งนี้ มีเข้าร่วมกิจกรรมเชิญท่านพัชรพลมั่นปาน นายอำเภอเมืองพิษณุโลก เพื่อสุขภาพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบเรียนเชิญครับผม
เรียนท่านสสนิยมช่างพินิจนะครับ อดีตสส ขวัญใจชาวจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็เป็นประธาน ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่าน อดีตปลัดอำเภอทุกท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่าง พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติ และก็นักปั่นนักวิ่ง ผู้ทรงคุณค่าในวันนี้ทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเดินวิ่งปั่นสนั่นบึงเพื่อสุขภาพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่างที่จัดขึ้นในวันนี้ ขอมาเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วพร้อมมาออกกำลังกายกับพวกเราด้วย เพราะนั้นวันนี้สนั่นบึงแน่ข่าวออกไปก็เป็นถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่ดี แล้วก็กิจกรรมที่สำคัญ กิจกรรมเพื่อการออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพของพวกเราทุกคน ที่มาจาก ตำบลบ้านกร่างและมาจากต่างหลายพื้นที่นะครับ ในโอกาสแรกก็ขอชื่นชมการทำงานของคณะทำงาน ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่างนะครับ โดยที่มีท่านนายกและผู้บริหาร โครงการเดินวิ่งปั่นสนั่นบึงเพื่อสุขภาพ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านที่เห็นความสำคัญ ของโครงการนะครับ จากการกล่าวรายงาน เราจะเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์ของแข็งแรงหน่อยให้ร่างกายดีๆหน่อย หาซื้อไม่ได้ ท่านต้องออกเอง นะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการดูแลสุขภาพ และการของการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการเดินวิ่งปั่นสนั่นบึงเพื่อสุขภาพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เอ้ย หกสิบแปด ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่าง ณ บัดนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันนะครับ นับถอยหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาโพเดียมมาลงไปก่อนนะเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ เสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ฮะวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะครับ นับถอย สามสองหนึ่ง ไป ปิดเลยครับปิดเลยครับ โอ้โห ประธานสภาบอกมาครับ ประธานสภาบอกว่าทำไมไม่ไป
โอ้โห เป็นภาพที่สวยงามประทับใจมากๆกันเลยทีเดียว
สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่าต่อไปครับชุดต่อไปเป็นเดินเดินมาเลยครับมาเลย มาเลยโอ้โหนี่ดู แล้วทำมันทำไมกันหน้า ไปแล้วครับ โอ้โห สวยงามสวยงามมาก อ้าวมาแล้วโอ้โหไอ้ตัวนี้เลย ไอ้ตัวสำคัญเลยตัวนี้ไอ้ตัวนี้ที่สำคัญกว่าเนี่ยตัวเล็กๆเลย มาร่วมกิจกรรมกับเรา โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด เดินให้รอบนะเดินให้รอบนะ เดินให้รอบนะห้ามออกข้างสนามนะอ้าวต่อไปจะเป็นปั่นจักรยานโอ้โหนี่อาจารย์ดึง ถ้าไม่ดึงไม่อยู่นะครับคนนี้ต้องดึงไว้ก่อนอาจารย์ดึง สี่ สาม สอง หนึ่งไปครับไปแล้วครับอ้าวขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้สนุกสนานตามเส้นทาง โอ้ผู้ผ่านครับผู้ผ่านแล้วโอเคครับ
ทางแยกก็เลี้ยวซ้ายนะครับ
อ่า
แล้วก็วนซ้ายออกไป นะครับ
ไปแล้ว
วนรอบใหญ่ เข้ามาก็วน
โอ้
รอบเล็กรอบนึงนะครับ
เฮ้ย แล้วมาตอนไหนไม่เห็นทหารเลย ชุดแอร์เลย อ่าครับ โอ้โห
ที่หนึ่งกับที่สองของเราค่ะ
โอ้คนเสื้อดำได้ที่หนึ่งเพราะเพราะขาก้าวมาก่อนหนึ่ง โอ้โห คนขี่มอเตอร์ไซค์ตามบอกว่าประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ที่สามมาแล้วค่ะ
โอ้โห คนที่หน้าตาดีเหลือเกินนะครับร่างกายดีสุขภาพดีมันน่าทำลูกเขยจริงเลยเฮ้ย
เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงถึงสิบคุณนะ
โอ้นักมวยฮะแล้วก็ตอนนี้เป็นกรรมการ
การที่บริเวณโต๊ะม้าหินอ่อนในเวลานี้เลยนะคะ
อ๋อลงมาเวทีด้านซ้ายเวทีครับคนที่เข้าถึงถึงห้า
หนึ่งถึงห้าในแต่ละประเภทค่ะ หนึ่งถึงห้าค่ะสำหรับประเภทวิ่งนะคะให้ไปรวมตัวกันที่โต๊ะม้าหินอ่อนในเวลานี้เลยค่ะ
คนที่ได้ เข้าเส้นชัยถึงห้านะครับส่วนที่ นะครับ เข้าผ่านเส้นชัยทุกคนก็
กะว่าหน้าโดนหน้าที่
มาแล้วครับโอ้โหนี่มาด้วยใจครับมาด้วยใจ มาแล้วครับมาจากแล้วก็
เป็นไงบ้างครับ
คุณ ทีมงาน
ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้นะฮะที่มาคอยอำนวยความ
วิดีโอ คนนั้นเหนื่อย
ความเรียบเรียบร้อยให้กับ
แต่อากาศดีมากค่ะแนะนำอากาศ
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่างต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เอาคน จักรยานทางซ้ายครับมาทางซ้ายหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนมาแล้วครับโอ้โห ระวัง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 มาแล้วครับสามคันมาแล้วคันที่สี่ ไอ้หนู
ค่ะ
เอาไปแล้วโอ้โห
ตามแค่สองคันเนี้ย
มาแล้วครับ โอ้โห จักรยานนี่เข้ามา โอ้โหทำเป็นบ้านเราเรียกโรนิโน่เนาะสมัยก่อนนะเนาะ
เดินสามแล้วช่วยไปแล้วเปลี่ยนก่อน
ระวังเอามาแล้วโอ้โห นี่มาเป็นสามสี่หนึ่งสองสามสี่โอ้โหเข้าโค้งกันเลย โอ้ สุดยอดครับสุดยอดครับออกมาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห นึกว่าหายหน้าหายตาไปไหน ทั้งกำนันทั้งพ่อกำนัน ท่านด้วย ท่าน ผอตู นะครับ ชิดขวาเลยครับชิดขวาเลยชิดขวาครับชิดขวา ตอนแรกมาให้ชิดซ้ายตอนนี้มาใหม่ให้ชิดขวา เดี๋ยวแล้วใครเนี่ย เดี๋ยวเราแล้วใครจะชนะแล้วสองคนเท่าลูกนะ เออไอ้ เข้าแล้วเข้าแล้วรถกู้ชีพเตรียมตัว
เอาเลยตามสบาย
ขอบคุณครับขอบคุณท่าน
เข้าไปหมดแล้ว
ประธานสภาท่านอดุลโมลาครับขอบคุณท่านกำนันอนุชิตโมลาขอบคุณท่านเลขาขอบคุณ นะครับต้องขออภัยด้วยไม่รู้เจอท้องถิ่นจังหวัดวันนี้ ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับที่ท่านให้เกียรติมา เดินวิ่งปั่นสนั่นบึงของตำบลบ้านกร่างไม่ใส่นม โรตีแบบวงกลมทำไมใส่นมแล้วไม่ใส่ไข่
ขอบคุณครับ
ไม่ขนาดขนาดอย่างนี้ยังไม่ม้วนให้เราอีกนะ
ค่ะสำหรับท่านใดค่ะ
โอเค เยี่ยม
ครับ
มาแล้วครับ
สุดยอดครับ
ท่านประหลัด
วิวสวย
อาวุโสท่านท้องถิ่นอำเภอ
เอายังเหนื่อยอยู่
พูดไหมจะพูดไหม
กิจกรรม
<laughs> พูดเลยพูดเลย
ของเราอย่างสนุกสนานครับ
สุดยอดยอดเยี่ยมดีเยี่ยมครับ
นี่ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นพ่อแม่พี่น้องชาว
การจัดเดินวิ่งปั่นสนามบินครั้งนี้ เป็นการโปรโมทประชาพันธ์
ขอสักคันนี้เฮ้ย
บึงแม่ละหันบึงสุขสันต์บ้านกลางเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ
อ๋อ
แหล่งออกกำลังกาย
นี่ ท่านรองประธานสภาครับ
ปีหน้า เดินวิ่งปั่นสนามบึงครั้งที่สอง
แล้วก็คุณนายของ
พบกันมาพบกันใหม่ปีหน้าครับ
ขาวศักดิ์สิทธิ์ วัดนิมิตเก่าแก่สง่าแท้ราชมงคลยอดไก่ชนเหลืองหางขาวงามพลิ้งพลาวบึงแม่ละหันแม่ละสุดอัศจรรย์หลวงพ่อสุขพ่อสุขนี่คือคำขวัญของตำบลบ้านกร่างครับพ่อแม่พี่น้องครับคำขวัญตำบลบ้านกร่างของเรานะฮะสามารถจับต้องได้แล้วมีจริงทุกอย่างแล้วยังมีในปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับลำดับต่อไปขอเชิญน้องมีนนะน้องมีน ขอบคุณทุก
ทางไหนเอาไปสองชิ้น สาม ประกาศ เตรียมผ้าป่าด้วย เตรียมผ้า
ค่ะจะขออนุญาตประกาศรางวัลประเภทจักรประเภทวิ่งก่อนนะคะ วิ่งลำดับที่หนึ่งค่ะ ลำดับที่หนึ่งได้
ตัวจริงเสียงจริงครับมีเลขหนึ่งอยู่ที่หน้าอก อ่าเดินฮะ นี่เดินเหรอ เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยที่ตอนที่เดินมานี่แกวิ่งมั่งเปล่าสักเก้าสองเก้าวิ่งไหม จริงเปล่าถ้าถ้าวิ่งนะปรับเพ เดินอย่างเดียวนะ <laughs> โอ้ อ่ามาตรงกลางนี้เลยครับโอ้โหสมกันมากเลย ระหว่างประธานสภากับคุณแม่ อ่ายืนยืนอยู่ตรงนี้หน้าตาคล้ายๆกันด้วยมันน่าจดทะเบียนรอบสองเนาะ <laughs> ฮะอายุเท่าไหร่ครับขออนุญาตฮะ
เดี๋ยวเรียนเชิญท่านผอโสพลที่ด้านหน้าเวทีเลยนะคะ และประธานชมรมกีฬาด้วยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
แป๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะครับมาจากที่ไหนครับ
เชียงใหม่ค่ะ
รู้ได้ยังไงว่าที่นี่ก็มีงาน อ๋อลูกชายท่านแนะนำมา แล้วเดินแล้วเป็นไงบ้างครับขออนุญาตนะฮะท่านครับ เดินแล้วเป็นไงบ้างครับกว่าจะเข้าเส้นชัยนี่เหนื่อยไหมฮะ แปดสิบสามใช่ไหมฮะ โอ้โห พ่อกำนันอายุเท่าไหร่ แปดสิบเจ็ด คู่สร้างคู่สมกันเหลือเกินพวกคุณแม่คุณเอ๋ยเอาท่านเลขาอยู่ไหนท่านเลขา ท่านเลขามอบรางวัลไปไหนแล้วเว้ยนั่นแล้วครับครบไปยังฮะอันนี้มารับรางวัลอะไรครับ แฟนซี เฮ้ย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็จะฆ่าเมียทิ้งเลยให้ให้รับมอบคนสุดท้ายเจอกันตั้งแต่ท่านนายอำเภอคนเก่าอ่ะ เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเสียงเฮคุณหน่อยได้ไหม คนเดียวนะฮะหนึ่งสองสาม เมื่อกี้เฮ ไม่รู้เราไม่รู้ไม่ไม่ชอบอะไรคนแบบนี้ก็สองสาม เออน่าชื่นใจ
บ๊ายบายโดนบินไปแล้วโดนบินไปแล้ว